แล้วข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาตรวจสอบประกันรายได้ข้าวงวดที่ 32 มาแล้วนะคะ 20 พฤษภาคม 2565 นับถอยหลัง ประกันรายได้ข้าวงวด 32 ใกล้จะปิดฉากจบกันแล้วนะคะสำหรับประกันรายได้เกษตรกรปี 3 ชาวนาใครยังไม่ได้เงินประกันราคาข้าวให้สอบถามที่ธ.ก.ส.สาขา หรือสำนักงานเกษตรใกล้บ้านด่วนนะคะ ซึ่งล่าสุดธ.ก.ส.มีหนังสือจากทางไปรษณีย์ไทยให้เกษตรกรแจ้งเป็นรายบ้านแล้วนะคะ คาดว่าจะได้รับ 2 ใน 3 วันนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเดินทางมาถึงงวดที่ 32 แล้ว ตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 อนุมัติวงเงินรวม 76,080.95 ล้านบาท เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ล่าสุดนายธีวริศพรพันธวิทย์นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 นะคะ มีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้ข้าวงวดที่ 32 สำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 พฤษภาคมนะคะ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 682.64 บาท 3 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาสูงกว่าเป้าหมายนะคะ 4 ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 400.14 บาท และ 5 ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 940.53 บาท นายธีวริศกล่าวว่าเมื่อเทียบกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คำนวณได้ในงวดที่ 31 เปรียบเทียบกับงวดที่ 32 พบว่าราคาข้าวเปลือกทุกชนิดปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้โครงการประกันรายได้ข้าวตั้งแต่งวดที่ 32 เป็นต้นไปสำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะจำนวน 3,206 ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูก 38,520 ไร่ ผลผลิตรวมนะคะ 23,354 ตัน โดยแบ่งเป็น 1 ข้าวหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกษตรกร 2 ครัวเรือนเนื้อที่ปลูก 7 ไร่ ผลผลิตรวม 3 ตัน 3 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกษตรกร 243 ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก 2,086 ไร่ ผลผลิตรวม 1,422 ตัน 4 ข้าวเปลือกเจ้าเกษตรกร 2,976 ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก 36,424 ไร่ ผลผลิตรวมนะคะ 21,927 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวเกษตรกร 1 ครัวเรือน เนื้อที่ปลูก 4 ไร่ ผลผลิตรวม 2 ตัน สำหรับผลการเปรียบเทียบข้อมูลขึ้นทะเบียนเกษตรกร และวงเงินงบประมาณการจ่ายชดเชยส่วนต่างนะคะ ที่คณะอนุกรรมการรับทราบเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา เปรียบเทียบกับผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือกสก.ณ วันที่ 10 พฤษภาคม สำหรับงวดที่ 1 ถึง 30 มีพื้นที่ลดลง 448 ไร่ ประมาณการวงเงินจ่ายชดเชยส่วนต่างลดลง 0.67 ล้านไร่ ด้านธ.ก.ส.นะคะ เผยว่าได้มีการส่งจดหมายแบบลงทะเบียนตอบรับ เพื่อติดตามเกษตรกรที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จรายบุคคลในวันนี้ ซึ่งคาดว่าเกษตรกรจะได้รับจดหมายภายใน 2-3 วัน คาดว่าหลังจากนี้จะมีเกษตรกรมาดำเนินการติดต่อแก้ไขบัญชีเพิ่มขึ้น ชาวนาใครยังไม่ได้เงินสอบถามธ.ก.ส.สาขาหรือสำนักงานเกษตรใกล้บ้านนะคะ